เช่ารถเครน 150 ตันระยอง เรียกพี่แต้มเลย บริการเครนระดับสูงสุดสำหรับโครงการอุตสาหกรรมหนักและปิโตรเคมีในระยองและเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดครับ บริการนี้เหมาะสำหรับผู้จัดการเมกะโปรเจกต์ บริษัทวิศวกรรม และผู้รับเหมาหลักในพื้นที่ที่ต้องการศักยภาพการยกสูงสุดสำหรับงานซับซ้อนครับ ขอบเขตงานของเฮาครอบคลุมการยกโครงสร้างสะพานหลัก การติดตั้งอุปกรณ์ขนาดใหญ่ในโรงกลั่น และงานซ่อมบำรุงใหญ่ในโรงงานปิโตรเคมีครับ เฮาบริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด และปราจีนบุรีครับ จุดเด่นของเฮาคือ เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อการวางแผนที่แม่นยำ ทุกโครงการปลอดภัยด้วยรถมาตรฐาน ปจ.2 และทีมงานผู้เชี่ยวชาญครับ สำหรับโครงการที่ต้องการศักยภาพสูงสุดในระยอง โทรเลย 24 ชั่วโมง 081 246 9298 แอดไลน์มาที่ @sbc.crane นะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ suksomboonkrane.com นะครับ เช่ารถเครนต้องพี่แต้ม สุขสมบูรณ์เครนเท่านั้นนะครับ